สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับต้มยั่งกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝากวันนี้ก็มีข่าวดีมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาเตรียมเฮครม.เคาะจ่ายค่าพัฒนาข้าวไร่ละ500 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่วงเงินกว่า 28,000 ล้านบาทและได้ 4.6 ล้านครัวเรือนเลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ในการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิตที่ 2563/64 วงเงินรวมทั้งสิ้น 28,046 ล้านบาทโดยได้รับอนุมัติการจ่ายเงินในส่วนที่เหลืออีกไร่ละ 500 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ตามที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอนะครับ จากเดิมที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารการจัดการข้าวหรือนบข.ได้เห็นชอบในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพสำหรับผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ 18 มิถุนายน 2563 วงเงิน 56,093 ล้านบาท เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นและเพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูกรวมถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยการจ่ายไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่หรือ 20,000 บาทนะครับจากนั้นที่ประชุมครม.ได้มีมติเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 อนุมัติในหลักการจัดสรรวงเงินจ่ายขาดในเบื้องต้นครึ่งหนึ่งก่อนโดยจ่ายในอัตราไร่ละ 500 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่หรือได้รับเงิน 10,000 บาทโดยที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรแล้ว 4.645 ล้านครัวเรือนวงเงิน 26,756 ล้านบาทแล้วมาอนุมัติเพิ่มเติมในการจ่ายส่วนที่เหลือในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ